ความ มุ่งมั่นของสหรัฐที่จะปกป้องฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญนั้นแข็งแกร่งประดุจเหล็ก
U S commitment to defending the Philippines.
นั่นคือคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดน เขาให้คำแถลงต่อเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา คำมั่นที่เขาพูดยังครอบคลุมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งฟิลิปปินส์เผชิญกับแรงกดดันจากจีน ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ สหรัฐตกลงทำข้อตกลงด้านความมั่นคงกับฟิลิปปินส์อีกครั้ง เนื่องจากมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนในแปซิฟิก ในการเยือนทำเนียบขาว ทั้งผู้นำเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ และประธานาธิบดีโจไบเดน ต่างพาดพิงถึงแรงกดดันจากปักกิ่ง การเดินทางครั้งนี้ถือเป็นจุดพลิกผันอย่างมาก หลังจากทศวรรษแห่งความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยดีระหว่างวอชิงตันกับมะนิลา
The United States also remains ironclad in our, remains ironclad in our commitment to the defense of the Philippines, including the South China Sea.
แถลงการระบุว่า แนวทางใหม่สำหรับความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หมายความว่าการโจมตีกองกำลังติดอาวุธ หรือเรือสาธารณะของฟิลิปปินส์จะเป็นการกดปุ่มคำมั่นด้านการป้องกันของอเมริกาภายใต้สนธิสัญญาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
It is only natural that uh, for the Philippines to look to its uh, sole treaty partner.
นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้ว มาร์กอสได้เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานกับวอชิงตัน ตรงกันข้ามกับโรดริโก ดูแตเต ประธานาธิบดีคนก่อนซึ่งเป็นมิตรกับปักกิ่ง ความคิดเห็นของประชาชนในฟิลิปปินส์ก็ต่อต้านจีนเช่นกัน เรื่องการคุกคามเรือชาวประมงของฟิลิปปินส์ในบริเวณบางส่วนของทะเลจีนใต้ซึ่งทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่า นอกจากแนวทางใหม่แล้ว วอชิงตันจะส่งเครื่องบินขนส่งทางทหารมากกว่า สาม ลำ และอาจส่งเรือลาดตระเวนเพิ่มอีก สหรัฐมองว่าฟิลิปปินส์เป็นกุญแจสำคัญในความพยายามที่จะรับมือต่อการที่จีนรุกรานไต้หวัน ซึ่งปักกิ่งอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนของตน หากกองทัพปลดปล่อยประชาชนเปิดการโจมตีทั้งทางน้ำและทางบกต่อไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าฟิลิปปินส์จะเป็นสถานที่ที่มีศักยภาพสำหรับสหรัฐในการวางรากฐานจรวด ขีปนาวุธและระบบปืนใหญ่ ที่จะขับไล่กองกำลังรุกรานของจีน เมื่อต้นเดือนที่แล้ว สหรัฐได้เข้าถึงกองทัพใหม่สี่แห่งในฟิลิปปินส์ โดยสามแห่งในนั้นหันหน้าไปทิศเหนือทางไต้หวัน ขณะที่รูปแบบแน่นอนของพันธมิตรระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ในสถานการณ์สงครามยังไม่ชัดเจน มาร์กอสบอกกับนักข่าวก่อนแล้วว่าเขาไม่ต้องการให้ฟิลิปปินส์กลายเป็นเวทีแสดงสำหรับปฏิบัติการทางทหาร นอกจากนี้ประธานาธิบดีไบเดนยังประกาศด้วยว่าเขาจะสนับสนุนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และได้ส่งคณะผู้แทนไปยังกรุงมะนิลาเพื่อพัฒนาการค้าและการลงทุนในพลังงานสะอาด แร่ธาตุที่สำคัญและความมั่นคงทางอาหาร